สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับจอห์นเดียร์อุบลครับ อ่ามีมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับสี่สิบห้าแรงมา เป็นรถค้างสต็อกนะครับ จัดโปรโมชั่นอีกนะครับราคาเงินสด ราคาเงินสดอุปกรณ์สามชิ้นนะครับตามนี้เลยใบมีดจอห์นเดียร์ผานหก ซี เอ็ม ที โรตารี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ของแถม สองรถพ่วงของเราครับ <laughs> นะครับ จัดโปรโมชั่นครับ รถใหม่แต่ว่าขั้นนี้มันเขาไฟแนนซ์บ่ได้นะครับ เขาไฟจัดไฟแนนซ์บ่ได้เป็นเงินสดหรือผ่านธกสได้อย่างเดียวนะครับ ผ่านธกสกับราคาเดียวกันครับ อ่าหรือเงินสด มีบ่พอเจ็ดแสนสี่ อยากว่างสองงวดหรือจังใดก็มาคุยกันได้ครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้รถยังใหม่นะครับ ก็รถใหม่นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นจอดโดน เป็นรถใหม่แต่ว่าจอดโดนแน่นะครับ นี่ งามๆเลยครับ เจ็ดแสนสี่ครับเจ็ดแสนสี่ เจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้น ประมาณนี้ครับเขาไฟแนนซ์บ่ได้นะผ่านธกสเอ่อซื้อผ่านธกสหรือ ซื้อเงินสดอาจจะลดได้อีกอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน แต่ว่าถ้าหาผ่านธกสก็เนี่ยครับตั้งราคานี้เลย เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ โปรโมชั่นดีๆ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับขนาดสี่สิบห้าแรงมา ผู้ใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ นะครับ หรือสิ add ไลน์มาก็ได้ add มาจากเบอร์นี้ก็ได้ หรือจะ add จาก ไอ ดี ไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ นะครับ งามๆครับ ส่วนผานนี่จะเป็นผานหก ซี เอ็ม ที เหมือนผานรถใหม่เลยครับ ที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่เดียวนี้ ครับโรตารี่เป็นโรตารี่ของใหม่เบิดครับแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถข้างสต็อกหลายปีเนี่ย ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ขั้นก่อนนี่เจ็ดแสนหาเพิ่นเอาไปแล้วครับแถมหน้ากากน้ำนะครับแถมหน้ากากสีดำ อ่าแบบที่ใส่อยู่สามสิบหกนะครับ แถมหน้ากากสีดำน้ำ ครับ โทรมาถามได้ครับผู้ใดสนใจครับ คลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆมีโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวจะอัพลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ